สวัสดีค่ะ น้องพัชนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายมารวยมอเตอร์สาขาทับค้อนะคะ มารวยของเรามีทั้งหมด 4 สาขาด้วยกันนะคะ ทับค้อพิจิตรบึงนารังและพิษณุโลกนะคะ มี 2 จังหวัดก็คือจังหวัดพิจิตรและจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ของเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงนะคะ ยังผ่อนไม่หมดนะคะ ก็สามารถนำมาขายนำมาตีเทิร์นได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องพัชจะพาชมคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max AllNew BLUE POWER 4 ประตูคันนี้นะคะปี 2018 มาในโทนสีเทาแบบนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว S เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ทางด้านข้างหน้าของเขานะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ Isuzu บอกอยู่ตรงกลางนะคะ ตัวนี้ตัว S จะยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ จัดทรงลงแม็กมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบนะคะ สไตล์แต่งนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง4เส้น
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี 90 วัน หรือเลือกรับเงินกลับ 100,000 บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก 7 เดือน หรือรับดอกเบี้ย 0% นาน 365 วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ LINE มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ 0804556364
เลยนะคะ เป็น 4 ประตูนะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ตรงที่ประตูนะคะ ทั้งซ้ายและขวาไฟเลี้ยวของเขาตัวนี้จะเป็นสีส้มนะคะ มีกันศาสตร์ให้ครบเลยทั้ง 4 ด้านนะคะ ตัวนี้เป็นปี 2018 บอกเลยว่ารถสวยไมล์น้อยนะคะ มาดูได้รถจอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ ที่สาขาทับค้อมือเปิดของเขาตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ตรงฝั่งซ้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาชมทางด้านข้างหลังกันนะคะ ทางด้านข้างหลังของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะคะ Isuzu D-Max DDI นะคะ มือเปิดตัวนี้ของเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมแม็กไลเนอร์นะคะ แม็กไลเนอร์ตัวนี้ก็ใหม่มากนะคะ ไม่เคยมีรอยเจาะ ไม่เคยมีรอยขีดข่วนนะคะ บอกเลยว่าใหม่มากนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรานะคะจะมาชมทางด้านภายในนะคะ ทางด้านห้องโดยสารเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำแบบนี้ทำความสะอาดซักเบาะซักพรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะคู่ตัวนะ เป็นเบาะคู่ตัวของทุกคันจะได้เป็นเบาะคู่ตัวของเราคือถอดออกมาทำความสะอาดซักเบาะซักพรมกระจกตัวนี้ก็ปรับไฟฟ้านะคะ เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องเล่นตัว S ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากศูนย์จากโรงงานเลย ตัวนี้จะเป็น 6 เกียร์นะ 7 เกียร์รวมเกียร์ถอย เดี๋ยวชมเลขไมล์กันเลย เลขไมล์ตัวนี้อยู่ที่ 39,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ 1.9 นะคะ 1,900 ซีซี เป็นเครื่อง DDI นะคะ รถเดิมนะคะ บอกเลยว่ารถสวยนะคะ คุณภาพดีนี่เพจของเขานะคะ ก็จากศูนย์จากโรงงานเลยนะคะ มีแต้มจากศูนย์จากโรงงานนะคะ หัวน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนะคะ รถเดิมทั้งคัน รถนะคะคันนี้จอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดขับผ่านไปผ่านมาก็สามารถนะคะ เข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราสแปร์รถให้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบคันนี้นะคะ Isuzu D-Max AllNew BLUE Power 4 ประตูคันนี้นะคะ ปี 2018 ราคานะคะอยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าดีสามารถรับไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นเองนะคะ 4 ปี หรือจะเลือกระยะยาวนะคะ คือ 7 ปี 84 งวดจะอยู่ที่ 4 บาทต้นๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถนะคะโทรหาน้องพัดที่เบอร์ 0845945703 โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องพัดต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ